ก็สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องผู้ชมทั้งหลายนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blox Fruits นะ วันนี้ไม่ได้มาทำอะไรนะ ก็มาเล่น Blox Fruits เฉยๆก็มาฟาร์ม rank อันนี้นะครับ มาฟาร์ม rank ไปเรื่อยๆเฉยๆครับ ฟาร์ม rank ผลแมกมานะ เลเวลห้าสิบนะ นะครับ ก็วันนี้ก็ มาเล่น Blox Fruits เหมือนเดิมนะ วันนี้เราจะมาลองสุ่ม ผลปีศาจใหม่นะครับผม มีอยู่สี่หมื่นนะครับ ใช้แค่สามหมื่นนะครับ เลเวลห้าสิบก่อนนะครับ ถึงผลถึงจะสุ่มได้รอบหนึ่งนะครับ มีอยู่สามหมื่นขึ้นไปนะครับ เลเวลต้องห้าสิบขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อกันเลยนะครับ สามหมื่นสองพัน สามร้อยห้าสิบนะครับ โอเค ใช้ไปเลยนะ ผมได้ผลอะไรนะ น่าจะเป็นผลบินปะ ไม่รู้อะมันมันคือผลอะไร ผมไม่รู้นะ ผมเก็บไว้นะ เดี๋ยวผมจะเก็บอันนี้ไว้นะ นี่นะครับ ผลอะไรนะ ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้นะครับ แล้วผมจะฟาร์มเงินไปต่อเรื่อยๆครับผม มันหาผมไม่เจอเพราะนี่ ก็การฟาร์มแรงมันก็ไม่ยากนะ ผมมีดาบซามูไร ด่านนี้ยิ่งฟาร์มค่อนข้างง่าย โอ้โอ้โอ้ ผลระเบิดปะน่าจะผลระเบิดนะ ด่านนี้ฟาร์มค่อนข้างที่จะง่ายนะ ว่า อี พี มันได้เยอะนะ ผมชอบคอมโบนะ นะต้องทำแบบ skin แบบนี้นะ มันถึงจะ combo ได้นะ มันมีพวกชอบเล่นแบบนี้นะ คือยังไง เลเวลเลเวลยี่สิบขึ้นไปมันสามารถไอ้นี่ได้ได้นะ ค่อนข้างเกลียดไอ้พวกแบบนี้นะผมอะ มันฟันไม่เข้าฟันยังไงวะฟันไม่เข้า ผลแมกมา ศัตรูที่กากกว่าเราไม่สามารถโจมตีเราได้นะหรือที่เรียกว่าลูกกระจอกนั่นแหละ อะไรเนี่ยผมรู้ตะกรวดดำ ผมชอบคอมโบคู่กับดาบเนี่ย ใช้คอมโบกับดาบ บางทีก็คอมโบกับมันอะ แต่มันไม่จำเป็นต้องแบบยังไงนะ คอมโบกับดาบมันไม่ค่อยได้ผล หมัดเลย
อ้าวไอ้หนึ่ง
เดี๋ยวจะใช้ผลมากๆไปเลยนะ
เขาบอกว่าขวดน้ำอะ เขาออกมาตั้งไว้ทำไมมันมาเอง ใครวะไอ้นอก
หืม
มึงเอามาตั้งไว้ทำไมขวดน้ำอ่ะ
ผมกำลังนี่อยู่ ผมได้อะไรมาก็ไม่รู้
กินข้าวอะไรครับ กินยังครับ อืม
มื้อเช้าก็กินข้าวไข่ มื้อเช้าข้อยก็กินแต่ไข่เจียว มื้อเที่ยงข้อยกินปลาเผา
ยกเว้นบอสนะบอสยังจะสามารถตี skill เราเข้าได้อยู่นะครับ
อันเอียงก่อน
เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ
ผู้จัดการ
นี่นะ บอสยังสติยังตี skill เราเข้าอยู่นะครับ
ใส่กันกับยายหนิง
ไม่ใช่ว่าไม่เข้านะครับยังตี skill เราเข้าอยู่นะครับ แล้วก็ออปชั่นตีดาวนะครับ
นัว ทำไม
ล้างพัดลม คอยบอกให้สร้าง
ตกกระเด็นนะครับ เอาไปลาวานะครับ
สร้างอะไรอ่ะ บอกไม่ได้ ที่ช่างบอกไม่
เลเวลห้าสิบห้านะ ก็ค่อนข้างเยอะ
ล้างรถตัวตัวนี้บ่น่าเป็นไปได้เลย
สำหรับคนที่เล่นนานแล้วอาจจะมองว่ามันไม่เยอะนะแต่ความจริงสำหรับผมมันคิดว่าเยอะมากๆเลย โอ้รู้ละเนี่ย
ถ้ากูไม่ห่วงไอ้โนกูออกแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยว ผมไปเจอตัวนี้ตรงไหน
อืม
ไอออน
อืม
ถ้ากูไม่คิดถึงไอ้โนกูออกแล้วนะเนี่ย
ความสวยบังเกิดแล้ว
เป็นอะไรวันก่อนมันก็ว่าหนู แต่หนูไม่ได้นี่แต่อันเนี้ยพูดแบบ ไม่เข้าหูอะไม่รู้ไม่เข้าหูได้ยังไงทำไมถึง แต่บอกเขาเข้าใจอยู่หรอกว่ามันเป็นหน้าที่
มาดิมาดิ โอ้โห
ไอ้ดิวว่ามันกินข้าวอยู่นี่ มันกินอยู่ที่นี่อะสองวันสามวัน ไอ้ดิว ตั้งแต่หนูทำงานอยู่นี่ มันกินข้าว สี่วัน
แล้ว อี เอฟ พี ไม่เยอะนะครับ ค่าหัวก็จะเพิ่มนิดหน่อยนะไม่ได้เยอะมาก น่าจะมาฟาร์มตลาดดีป่ะ พวกกระจอกนี่มันตีไม่เข้านะ
ไม่ทำ
เดินเอาสบายๆเลย เก็บคิวทีเดียวเลย
เอาลูกไปนั่ง ทำติดหนึ่งติดนะ บอกพรุ่งนี้ให้งบสองร้อย พรุ่งนี้มีงบแล้วสองร้อยกินอะไรดี
จะมาแย่งคิวผมทำไม ไปนางจะมาแย่งคิวผมทำไม
ก็เลยบอกว่าเรียนส่งผมมาเรียนนี่แหละ ตัวอะไรอะพี่
ก็ดี ก็ฝรั่ง ไก่ไม่ฝรั่ง
ทำไมเป็นอย่างนี้
มันมีนิดเดียว
มันมีแค่ลูกเดียว
อืม
ขอเวลานอกเลย
ไม่ว่าอะไรหรอทำได้ทำกับข้าว กลัวเขาว่าเอาก็เลยบอก บัวผันไม่ต้องไปยุ่ง เดี๋ยวบัวผันก็ออกแล้ว
ไม่ชอบโบ
อืม
โอ้ยพอเงินไปกินข้าวพอเงินไปหนีไปกิน ไปไหน
เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี่นานเกินไปนะครับ เดี๋ยวโอ้โอ้โอ้เออลงน้ำมันจะมีวันที่สิบเอ็ดนะผมจะไปทัศนศึกษานะครับเป็นวันเที่ยวผมนะ ผมอาจจะไม่ได้อะไรมากนะผม ก็ ไม่ตามหลังจากผมจะอัพทุกหนึ่งสัปดาห์นะครับหนึ่งสัปดาห์ผมจะอัพหนึ่งครั้งนะครับสำหรับบอกฟุตในแบบนี้นะครับ
โบราณ ก็เอามาทำอันนี้ไง ทำแกงมัสมั่น
อือหือ ตาย
แกงมัสมั่น
ผมใช้เป็นผมแมกมาสองอันนะครับ
โอ้ยถั่วมันคนละถั่วพี่
พูดได้ไม่ค่อยเยอะนะ
ฮะ
ก็นะมันตระกูลเดียวกันถั่วดินนั่นแหละแต่มันมีเม็ดเดียว
เออ
เออ เอาไปแกงมัสมั่นเนี่ย
อ๋อแค่มันมันเหรอ
ไม่มันมันมันแป้งมันมัน
ไอ้ดิวก็บอกว่าจะเอาหนูไปแทนไอ้อุ้ม รอแทนไอ้อุ้ม
ลูกจะไปไหน
ลูกมันก็แทนราชา แต่มันไม่ได้เป็นพนักงาน
ไปเป็นแม่บ้าน
คือแบบ
ไปเป็น
ชื่อยังเป็นชื่อไอ้อุ้มแต่หนูเอาไปทำงาน เอาเงินไอ้อุ้ม ถ้าสมมติว่าหนูไปเป็นพนักงานหนูก็
ดาบคู่ไม่รู้มันเป็นยังไงนะ
จะได้ค่าสังคมใช่ไหม
อ๋อ วิชาสองดาบ
ทำแบบนี้ก็ดีนะ
ได้ถ้าเขาไม่ว่าตอนไปรับไปส่งลูกอ่ะ
เนาะ ไม่ต้องไปเป็นไม่เป็น
ก็ไม่ว่าหรอกถ้าถ้าเขาว่างเมื่อไหร่ก็อยู่ได้นะถ้าเขาว่างนะ
พวกพวกนี้มัน
หนูจะหนูจะทนปากนิ่มได้หรอ
ไม่
ถามก่อนมันจะทนปากนิ่มได้ไหม
หนูก็เหมือนยายออนเนี่ย
เออ ถามก่อนมันจะโดนปากเขานั่นนี่จริงเป็นคนแบบนั้นอยู่
ว้า
ใช้คอมโบพูดกับพูดกับผมมากๆน่าจะได้
มีใครชอบเขาที่ไหน
ไม่หนูกลัวหนูจะทนด่าเขาไม่ได้เลย ด่าจริงนะหนูอะ ถ้าได้เหน็บเหน็บเจ็บนะรู้ไหมว่าเมียตีเนี่ยเหน็บเจ็บ
นี่ทำอะไรเนี่ย
ฮะ เวลาเมียพูดนะรู้ไหมแค่นี้ว่าเมียตี พูดไม่ออกเลยนะ
ไม่รู้ว่าพี่ขอหาบางพี่จะได้ตั้งคน ไม่อยู่ใคร ไม่กี่หัว ไม่รู้อะไร ผมกำลังหาใครบางคน
พอไหมวะ เฮ้ยเอาไป เชี่ย เอ้ย อันนี้ใช่ละอันนี้ใช่เลย เน็ตค้างเหรอ เอ้า ใช่นะแต่มันก็ยังใช้ได้อยู่ แบบค้างเหรอ นั่นไงว่าแล้ว โอ้ยตัดจบที่ไม่ได้มีแค่นี้นะครับขอ ขอขอความกรุณาเมตตาของคนที่ช่วยกด subscribe ให้ผมด้วยกัน เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ของผมนะครับผมผมจะอัพบอกฟุตทีละทุกหนึ่งสัปดาห์นะครับผมหนึ่งสัปดาห์ผมจะอัพหนึ่งครั้งนะครับผม หลังจากนี้อาจจะเป็นคลิปที่ผมเล่นแบบเงียบๆนะครับหรือที่เรียกว่า ไม่พูดนะครับ ผมจะเล่นฟาร์มไปเรื่อยๆสำหรับผลนี้นะ โอเคครับ